อาม่าช่วงนี้ใครๆก็พูดแต่ว่านัมเมียวโฮเร็งเงเคียว บางคนก็สวด บางคนก็สงสัยว่ามันคืออะไร แต่จริงๆแล้วคำนี้น่ะเก่ากว่าโลกสมัยใหม่มากเลยนะครับ
อ้าวเหรอหลาน มันเก่ายังไงเหรอ
มันคือเสียงแห่งชีวิตครับอาม่าคำว่าน้ำแปลว่าการอุทิศใจ เหมียวโฮคือกฎลึกลับของชีวิต เลงเงงหมายถึงเหตุและผลเหมือนดอกบัว ส่วนเคียวคือเสียงแห่งความจริง เอ่อรวมกันแล้วก็คือการอุทิศชีวิตให้กับกฎแห่งเหตุผลของจักรวาล
แล้วทำไมคนยุคนี้ต้องสวดล่ะหลาน ทั้งที่เทคโนโลยีก็เยอะแล้ว
เพราะเทคโนโลยีมันแก้ปัญหาภายนอกได้ครับ แต่ใจคนยุคนี้เหนื่อยที่สุดในประวัติศาสตร์ เรามีมือถือ มีหุ่นยนต์ มี เอ ไอ แต่ไม่มีใครแก้ความว่างในใจได้เลย นัมเมียวโฮเร็งเงเคียว ไม่ใช่บทสวดขอพร แต่มันคือรหัสปลุกพลังชีวิตให้ตื่นขึ้นจากความมืดครับ
หมายความว่าถ้าสวดเราจะไม่ทุกข์เหรอ
ยังทุกข์ครับอาม่า แต่เราจะเห็นทางออกของความทุกข์ชัดขึ้น เหมือนอยู่ในห้องมืด แล้วจุดไฟ ไฟไม่ทำให้ความมืดหายไปทันที แต่มันทำให้เรามองเห็นทางออก พานิชิเรนไดโชนินท่านบอกไว้ว่า ในยุคที่ธรรมะเสื่อมที่สุด จะมีคำสั้นที่สุดที่พาคนหลุดพ้นได้ คำนี้คือนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว เพราะมันรวมพลังแห่งพระพุทธะทั้งหมดไว้ในเสียงเดียว ไม่ว่าคนจะอยู่ที่ไหน ชาติ ศาสนาใด เมื่อสวดคำนี้ด้วยใจจริง แสงจะเริ่มส่องจากข้างในทันที
หลานพูดแล้ว อาม่ารู้สึกอุ่นในอกเลยนะ เหมือนแสงเล็ก ๆ มันเริ่มส่องอยู่ในใจอาม่าแล้ว
นั่นแหละครับอาม่า เพราะพุทธะไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่ซ่อนอยู่ในใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ต้องมีศาสนา ไม่ต้องเปลี่ยนความเชื่อ แค่สวดด้วยใจจริง แสงในตัวเราก็เริ่มส่องแล้ว